จะให้ดูสภาพ เปียกหัวจดเท้าเลย โพสิตาโน่ฝนตกค่ะ ก็เดินลุยฝนมาตั้งแต่ห้าโมงเย็น ตอนนี้ ทุ่มหนึ่ง ก็บางทีก็คิดนะ ว่าจะพาคุณมาแบกเป้ด้วยเนี่ยจะโดนด่าหรือเปล่า อันนี้อันนี้หมายถึงแบกเป้นะ ไม่เกี่ยวกับทัวร์ ถ้าทัวร์เนี่ยคงไม่พามาอย่างนี้ แต่ถ้าแบกเป้อะ ถ้าใครอะเคยมาด้วยกันน่ะ ก็จะรับรู้คำว่าลำบากเป็นยังไง คำว่าบ้าบิ่นเป็นยังไง เพราะว่าจริงๆอ่ะ มีเวลาอยู่ที่โพสิตาโน่เนี่ย แค่คืนเดียว แล้วมาถึงแล้วฝนมันตก ก็เลยจำเป็นต้องลุย ก็ลุยฝนลงมาเนี่ย เดินไม่หยุดเลยประมาณไปกลับน่าจะราวๆห้ากิโล ท่ามกลางฝนแล้วก็เป็นภูเขา แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม พรุ่งนี้เช้าจะตื่นตีห้า มาดูกันว่าจะได้วิวสวยๆไหม วันนี้ก็ไม่มีวิวสวยๆมองหน้าไปก่อน